อู้ อู้บโลเลย เจอเจอหลายตัวครับเจอสองตัวครับ ตัวนึงหนีไปแล้ว เอาตัวนี้ก่อน ไหนอยู่ไหน วิ่ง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 
สวัสดีครับวันนี้พบกับพานมูลกับพานเหม่าอีกแล้วพานมูลสงกริกสงกริก ฝนสามบอกวันนี้
ฝนสามมา
เสียงเงียบกริบ
ไม่มีเสียงเลย
ไม่มีเลยฝนกำลังตกเนี่ยพรำพำพำพำ
เออ
กำลังเหมาะ แต่เราน่าจะเจอตัวหนึ่งแล้วนะ
เนี่ย
นี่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 
ไม่รู้ว่ากบหรือคังคก
หรือทั้งคกหรืออะไรนะ
เดี๋ยวไปดูกัน สักครู่ก่อน ไปลุย ไปลุ้นพร้อมกันครับ ว่าใช่ไหม พันมุมว่าอาจจะใช่ครับ ที่พันมุมเห็นไม่ใช่ครับแต่ว่าไอ้ที่ผมเห็นอ่ะเพราะว่าใช่อะ เห็นสองตัวด้วยครับอยู่บนคันนา
ไม่ใช่ละ
ฮะ
ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่
เอ้ามันจะมาพูดอะไรพร้อมกันได้หรอ มาอีกแล้ว กับจับกบ อี พี สาม มาจากปราจีนเช่นเคย ไกลแค่ไหนก็มาครับ นี่ยกมือนี่ยกสองนิ้วด้วย เจอนะครับคู่หนึ่ง เออตัวหนึ่งนู่นนู่นนู่นตรงที่ผมส่องไฟเดี๋ยวไปใกล้เดี๋ยวจะถ่ายดูครับ งานหยาบแล้ว มันรู้โดดไปไหนเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ มีปลามันปลามันนี่ ใช่ไหมวะ ไม่รู้โดดไกลแค่ไหนครับ ส่องดีๆนะ ไม่เป็นแหวกนะ เดี๋ยวว่า อือหืออยู่ในพงหญ้าครับ ตาเบิ่มเลย
มันจะลงไปฝั่งนี้หรือเปล่า
อยู่ไหนเนาะ โอ้โห เสียดายครับอุตส่าห์เจอ แต่อันนี้ผ่านมุมล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม เฮ้ยกระโดด ไหนยังอยู่ไหม
ลงนั่ง
ตรงน้ำไหน เดี๋ยวช่วยจับแป๊บนึงครับ พลาดครับผมเพิ่งโดดเข้าปวก <laughs> โดดเข้าจอมโปนในจอมปลวกครับ ตัวนี้ไม่น่าพลาดครับ ฮึบ อืมตัวแรกมาแล้ว โอ้โห ตัวผู้ครับ ยังอยู่ไหม เจออีกตัวหนึ่งครับผมนั่นไงนั่นไง ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับผม อย่าโดดนะอย่าโดดนะ ยังอยู่ยังอยู่ ไปอีก วุบ เอาละฮะตัวที่สองครับผม อืองอม ใครเป็นคนเห็นนี่ ฮะ เอา <laughs> ขิงซะหน่อยครับไหนขอดูผลงานครับ ตัวผู้อีกแล้วครับผม
นั่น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 ตัวนั้น
เฮ้ย ใช่บ่ เจอเลยครับผมใครเห็น
หันเอาครับ
<laughs> โอ้เดี๋ยวยากพี่น้อง
ไม่ใช่ทางคุกนะครับหลบแบบนี้
โอ้ยอยู่กลางคันนากลางทุ่งนาเลยครับผม ไหนไหน
แอบหลบแอบหลบ โอ้โหตัวใหญ่มากครับ
อู้ อู้บโลเลยเดี๋ยวนะของ
เดี๋ยวจะขอถ่ายคลิปเยอะ
สุดยอด ทีหลังก็ซื้อกระเป๋าให้มันดีๆหน่อย กระเป๋าแพงแต่เก็บโทรศัพท์ยากเลย
ติด ติดเนี่ย
ทำไม เจอรถใหญ่
จับไปเลย
เอาเลย
หนึ่งสอง
อือโอ้โห เดี๋ยวขอขอขอให้เห็นแบบจะๆนะ โอ้โหดูครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะก้มลงหน่อยโอ้ยโคตรใหญ่
เอา
พันมุมได้ตัวไหนครับ
มันสายตาพรานเนี่ย
ไอ้ฮ
ไม่ใช่
ี
ไม่ได้ได้หรอกแกะถุงแล้วก็ล้วงเอามาใหม่เฉย
นี่ขิงอีก นี่ นู่นนู่นนู่นครับเจออีกแล้วฝั่งนู้นได้ยินเสียงร้องสองสามตัว
ไม่ใช่มันหรอ
ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน เจอเจอหลายตัวครับเจอสองตัวครับ ตัวนึงหนีไปแล้ว เอาตัวนี้ก่อน ไหนอยู่ไหน เอาจับได้แล้วบอก เอา ลื่นครับผม ทำพันมุมล้ม นี่เห็นตัวนี้ตัวนึง เจออีกตัวหนึ่งครับผม ทำมุมเราไปเอาครับ ตัวก็ล้มอีกดู
นั่นกบ
ฮะ
โมแม่น
ว่าแม่นอะไร นั่นน่ะ กระโดดลงมาแล้วนะ เออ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 โอ้เดินยาก
โอ้คือนี่เนี่ย โอ้
ไม่ใช่
ไม่ดูว่ะ
ไม่ใช่ตัวนี้ นี่อยู่แถวนี้ นี่มันอยู่ข้างบนนี่ โอ้โหทำไมจะแยกไม่ออก
ออก
อืม
มันก็มีแต่ตัวนี้แหละ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยส่องดูดีๆ
เอาตีเล่น
โอ้ยอยู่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 
วนน้ำเล่นด้วย หลอกกันวิ่งมา ที่กระตาดเนาะ
โอ้ จิตปาด
เล่นอยู่ดีนั่งนี้นะงมเลย
แป๊บ แถวนี้แหละ เอาละขี่รถมาแล้วเจอพอดีครับ ไม่รู้ว่าจุดไหนนู่นนู่นตัวนู้นตัวนู้นนู่นนู่นนะ
นั่นแหละตัวนั้นแหละ
นู่น ตัวเดียวกันหรือเปล่า เอาครับเอ้ยวิ่ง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  ไม่ทัน ไม่ใช่ไหม ขาวๆครับ ไปครับ ไปดูครับผม อาจจะเป็นเขียดก็ได้ ไม่ก้มเลยเว้ย โอ้เขียด เขียดขี้ เขียด แม่เขียดจับคู่ครับ ไอเราก็นึกว่ากบ นี่ แหม ตาคู่เนาะ ได้มาแล้วครับตัวหนึ่ง แม่ นี่สนม นี่ตัวผู้ครับผม
น่าจะของนามาขุดคะนาตอนเที่ยงคืน
ประสบการณ์ล้วนๆเป็นไงมุม ประสบการณ์ล้วนๆกบเข้าคู่ คู่เล็กเหรอ
อันนี้ไม่เหลือคู่ใหญ่ละ
ส่งมาเจอพอดีเลยครับ โอ้ ผมเจออยู่ตัวหนึ่งครับผมอยู่นู่นครับ ส่วนมากจะไม่ร้องนะ พนมอยู่ไกลด้วยเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปครับ ดูว่าจะทันไหมนะครับผม อยู่ในหนองน้ำนี้ครับผม เดี๋ยวจะงมแป๊บนึงนะครับผมดูว่าจะเจอไหม เอาจนได้ครับผม น้ำลึกมาก นี่ครับ ตัวผู้ครับผม เอาจะปวดหลังเลย ลองลงงมเลยครับผม ลองลงงมเลยครับดูเลยพานมูกำลังไปครับ เสร็จแน่ๆครับอุ้ย เข้าแล้ว หลุดเข้าป่าแล้วจะได้ไหม ลุก ได้ โอ้ยเหี้ยจะลื่น
นี่ตัวเมียนี่หว่า
มีอะไรร้อง เฮ้ยนั่นนั่นนั่นโอ้โอ้เร็ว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  เร็ว เอาเอาเอา โอ้ กบคู่ครับ กบเข้าคู่เข้าคู่สักครู่ครับผม เออหมานเฉย เอามาแล้ว ไหนขอดูผลงานครับ อือ มันตาเหลือกเลยว่ะ
ไฟกัน
สนอมสนอมสนอม
หนึ่งสอง แต่เห็นตัวเดียว
ตอนนี้ กี่โมงแล้ว
ตีสองสิบสาม
ตี ตีสอง นั่งพักกินขนมครับ เหมือนเดิม บิ๊กแบ็ค ไม่ใช่สปอนเซอร์ แต่ก็อยากโฆษณาให้ อร่อย ฟังเสียงกบด้วยครับ มือ ไงพลาดพลาดไปกี่คู่
มันหลายคู่อะ
มันซิป
หมดแรง
มันมุกคุกคานวิ่งวิ่งวิ่งไงก็ล่ม
มีแต่ดินลม วันนี้เจอแต่ดินลม
หมดแรงครับ
ครึ่งขา
อืมเดี๋ยวได้ได้ชมกันแน่นอนหมายนี้ ครับเป็นหมายที่เจอกบครั้งแรกเมื่อคลิปที่แล้วครับ ที่ได้ตัวเมียฝั่งนู้นนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ขอสโตกบิ๊กแบ็กก่อน เอ๊ะสนมสนม อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวขอ กินอีกนิดนึงแล้วก็ไปลุยต่อครับตอนนี้ตีสองแล้ว ผ่านมุมเป็นไงล้มลุกคุกคาน
อืม
เดินเดินก็ล้มวิ่งวิ่งก็ล้ม
โดน ขี้ตมดูดขาตรงนั้น
อืมอันนี้มาที่อ้าวกบหาย ไม่คือเลย ตรงมุมนี้ดีครับ เอาละน้ำนิดเดียวครับ
ต้อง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 
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เนี่ยจะขึ้นบกแล้วเนี่ย
ไหน
อ๋ออยู่กับย่าอยู่กับย่า อยู่ในน้ำ
นี่บอตรงนี้บอ
เออกับย่าเนี่ย พูด
เออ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 
เอาคุณไหน
เอาเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน เดี๋ยวมองมองตรงนี้ก่อน ได้แล้วไหม ได้แล้วแหละมันขยับ โอ้โหเบลอเลยครับ อันนี้ยังอยู่ยังอยู่ตัวเดียวเองบ่
เออจับก่อนจับไว้ก่อนเดี๋ยวเป็นงมตัวนี้
โอ้ มีตัวหนึ่งครับผม เจ็บเจ็บเจ็บ
เครียดที่กัน
ฮะ เขียดปี้กัน เอาก็ตายคือกบเนี่ย ลองเยอะนะอันนี้ตัวเมียนะครับผม ตัวเมียร้องเยอะอยู่นะ แต่ว่าทำไมเจอแค่สองตัวเอง
แตกลายงา
มีมีอะไรนะ มีหงอนวะ
เออ
อี
กูดนะ
อันนี้พันมุมเจอครับ มุมได้ เออเออพลาดไปหลายคู่เนาะ
อืม
เหนื่อยจริง อ่ะขอใส่ถุงนะครับผม
วางรองเท้าไว้ไหนกู
นี่กบเลี้ยงต้องอย่างนี้ มันจะไม่โดดกบเลี้ยง โอ้โหมันจะดิ้นนิดหน่อย <laughs> ไม่ตัวเบลอเลยครับ ใสสวยใสสวย โอเคครับตอนนี้มาถึงบ้านแล้ว กี่โมงแล้วมันตีห้าแล้วบ่
ตีสี่สี่สิบหก
ตีสี่สี่สิบหกนี่ เหนื่อยล้ม <laughs> กลิ้ง จับกบอะไรไม่เคยเหนื่อยเท่านี้มาก่อนเลย โอ้ยขี้ตมลึกที่หมาย
โอ้ขี้ตมกันเลยกิ๊บหาย มือ
เดินเดินไปก็จะล้มเดินไปก็ล้มเดินวิ่งไปก็ล้ม
ลื่นนะมันขี้ตมเยอะเลยนะรอบเนี่ย
เออ ใช่ กบจับไม่ได้เยอะ
เจอแต่ เจอแต่ไม้ขี้ตม
กบจับไม่ได้นี่หลายคู่เจอเจอสิบจับได้สองเนี่ยเออประมาณนี้แหละ นะครับ
นะ
อืม
ผลสุดท้ายแล้ว
นี่อันนี้ฝนสุดท้ายนะครับผมมันคงไม่มีไม่มีนัดหน้าแล้วนะ ไม่มีรอบสี่แล้วเนี่ยรอบสามครับประมาณยี่สิบตัวได้ครับเนี่ย
หมดแล้ว เดี๋ยวยกไปเลย
ใส่ในกระสอบครับผม
เดี๋ยวยกขึ้นดู
จะนำอยู่นะ
เดี๋ยว
นี่
เห็นเห็นเห็นท้องมัน
ได้อยู่ แต่ก่อนนี่ขนาดนี้เลยเนาะ
เฮ้ย
เขาก่อนกี่ตัวนะสี่สิบแปดตัวป่ะ
สี่สิบแปดรอบที่แล้วสี่สิบแปดนับไปนับมาสี่สิบแปด
โอ้ยสี่สิบแปดตัวครับคราวก่อน
อืม อันนี้น่าจะได้
ทั้งหนำตัว
ยี่สิบ
ได้อยู่ยี่สิบเกือบครึ่งนึง
ประมาณนั้น
อ่ะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้กลับบ้านก่อนเนาะ นี่แหละ
วันนี้กลับบ้านก่อนครับ
โอเค
โอเค